มีคนสงสัยว่าทำไมหลังผ่าตัดเนี่ยตายังมัวอยู่หลังผ่าตัดต้อกระจกเนี่ยส่วนใหญ่จะเห็นชัดแต่จะมีในบางเคสที่คนไข้เนี่ยมีโรคในตาอยู่เดิม เช่น โรคต้อหินที่มีอยู่ตั้งแต่ก่อนผ่าตัดแล้ว หรือโรคทางจอประสาทตา เช่น จอประสาทตาเสื่อม หรือเบาหวานขึ้นตาที่โดนจุดรับภาพแล้ว พวกเนี้ยหลังผ่าต้อกระจกออกใส่เลนส์แก้วตาเทียมเข้าไป การมองเห็นก็จะไม่สามารถกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ อีกข้อหนึ่งก็คือหลังใส่เลนส์แก้วตาเทียมแล้วเนี่ยยังมีค่าสายตาหลงเหลืออยู่ อาจจะเป็นมีค่าสายตาสั้นน้อยๆ หรือเอียงน้อยๆ หรือมีสายตายาวติดมาน้อยๆ หลังจากใส่เลนส์แก้วตาเทียมทำให้เวลามองที่ไกลๆเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดหรือสบายตาเท่าที่ควร ในภาวะที่ยังมีค่าสายตาหลงเหลืออยู่เนี่ยสามารถใช้แว่นมาแก้ปัญหาได้นะคะ ถ้าในเคสที่ไกลก็ไม่ชัดใกล้ก็ยังมัวอยู่สามารถใช้เป็นเลนส์โปรเกรสซีฟมาแก้ปัญหาได้ทั้งที่ไกลที่ใกล้และคนไข้สามารถใส่แว่นได้ตลอดเวลาเพื่อแก้ปัญหาให้การมองเห็นชัดทุกระยะใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ด้วยค่ะ